ทุกจังหวัดให้ความสนใจหมดเพราะเป็นการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากคดีอาญาหรือเป็นผู้เสียหายครับ
งานนี้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งส่วนของผู้เสียหาย แล้วก็ส่วนของจำเลย การที่ดำเนินการตรงนี้เนี่ยก็คงจะมีอยู่ด้วยกัน 4 หลักด้วยกัน คือหลักแรกก็คือของความสะดวก อันที่ 2 ก็คือเรื่องของความรวดเร็ว ประการที่ 3 คือความเป็นธรรม อันที่ 4 ก็คือเรื่องของความเสมอภาค
การที่แต่ละจังหวัดเนี่ยนะฮะได้มีคณะอนุการประจำจังหวัดเป็นผลดี อย่างเช่น เมื่อความผิดอาญาเกิดขึ้นในเขตท้องที่ทางพนักงานสอบสวนเราก็จะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบ แล้วก็ส่งเรื่องไปให้ยุติธรรมจังหวัดได้ทราบใช้ระยะเวลาเพียง 2-3 วันเนี่ยก็ทราบผลแล้ว โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในส่วนกลาง
เงินนี้เงินงบประมาณนี้เป็นเงินงบประมาณของรัฐ ซึ่งเป็นของประชาชนทุกคน การพิจารณาให้เงินส่วนนี้กับใครเนี่ยก็ต้องเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดสมดังเจตนารมณ์แล้วก็วัตถุประสงค์แห่งการบัญญัติพระราชบัญญัตินี้ขึ้นมาค่ะ
การกระจายอำนาจมาสู่จังหวัดในส่วนของพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย ค่าใช้จ่ายและค่าทดแทนจำเลยในคดีอาญา นับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆ นอกเหนือจากส่วนกลางได้รับประโยชน์ในการที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างรวดเร็ว
สมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่กระจายอำนาจมาเนี่ยการอำนวยความเป็นธรรมในการเยียวยาจะล่าช้า การเข้าถึงการอำนวยความเป็นธรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากของเราเนี่ยเรามีการบูรณาการนะครับกับหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะให้การอำนวยความเป็นธรรมเข้าถึงกับประชาชนได้รวดเร็วภายใน 24 ชั่วโมงตามแนวทาง Justice Care นะครับ
ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม เช่นเดียวกันเรื่องการเยียวยาการช่วยเหลือผู้เสียหาย ถ้าเกิดล่าช้าไม่ทันการ ก็ถือว่าเขาไม่ได้รับการเยียวยาเหมือนกัน
ตลอดระยะเวลากว่า 19 ปี ที่ประเทศไทยได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับแรกของไทยที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม และตกเป็นแพะในคดีอาญาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นับเป็นกฎหมายที่เข้ามาอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนที่ถูกละเมิดไม่ได้รับความเป็นธรรม ต้องสูญเสียอิสรภาพทั้งที่ตนไม่ได้กระทำความผิด ที่ผ่านมาการช่วยเหลือยังคงมีความล่าช้า เพราะอำนาจการพิจารณายังอยู่ที่ส่วนกลางเพียงอย่างเดียว จนเกิดเป็นวลีสะท้อนงานในกระบวนการยุติธรรมในภาพรวมอยู่เสมอว่า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2562 เป็นต้นมา กระทรวงยุติธรรมจึงได้มีนโยบายกระจายอำนาจให้เต็มพื้นที่ทั้ง 76 จังหวัด เพื่อนำบริการยุติธรรมสู่ประชาชนระดับรากหญ้า โดยยึดประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมาก่อนสิ่งอื่นใด ภายหลังจากการกระจายอำนาจการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาทั้ง 76 จังหวัดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2562 เป็นต้นมาได้ให้ความช่วยเหลือไปแล้วกว่า 8,949 รายเป็นเงิน 414 ล้านบาทซึ่งเป็นการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนในระดับพื้นที่ให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงการบริการงานยุติธรรมโดยไม่ต้องส่งเรื่องมาส่วนกลาง ความสำเร็จของการกระจายอำนาจไม่อาจสำเร็จผลเป็นรูปธรรมได้หากขาดซึ่งสำนักงานยุติธรรมทั้ง 76 จังหวัดและสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมที่ร่วมมือร่วมใจเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันในการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนที่เดือดร้อนถูกละเมิดสิทธิและไม่ได้รับความเป็นธรรมภายใต้คำว่าทีมยุติธรรม
ปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละจังหวัด หรือความต้องการหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยหลายเรื่องอาจจะไม่ตรงกัน ต้องเข้าใจบริบทของท้องถิ่น แล้วก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะดูแลในลักษณะของ area base ได้ด้วย ในจังหวัดเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ผมเชื่อว่าการที่เราผลักดันให้ทางคนในจังหวัดเนี่ยสามารถจะดูแลในเรื่องความเป็นธรรมได้ ให้สามารถเข้าถึงกลไกที่จะช่วยดูแล ไม่ว่าจะเป็นกรณีของ function base กองทุนยุติธรรม หรือในเรื่องของเงินสชง.
ท้ายที่สุดนี้เราจะไม่หยุดที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมไทยเราพร้อมยืนเคียงข้างผู้บริสุทธิ์และจะไม่หยุดช่วยเหลือเพื่อความยุติธรรม
ทีมยุติธรรม
รวมใจเป็นหนึ่ง
เพื่อประชาชนที่เดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรม
เฮ้